ขณะนี้นะคะ เอากำลังสิเอาต้นผ้าป่าที่ FC ร่วมถวายนะคะ ขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อาศัยเบิ่งจักหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางหันก็ผ่านไป ถวายกลองยาวเรียบร้อยนะคะ เหลือมื้อแลงนะคะ มื้อแลงลำวงดนตรีชุดใหญ่นะคะ ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ สาธิต ทองจันทร์นะคะ แม่ครูหอมหวน เทพรุ่งเรือง ทีมงานของเฮานะคะ ก็มีผู้เพิ่นร่วมบุญมานะคะ เดี๋ยวสิเอารายชื่อขึ้นอีกมื้ออื่นนะคะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเอาต้นขึ้นซะก่อน
ครับ
ค่ะ เก็บตกจักหน่อยค่ะ คือคุณสมอ่างนะคะ สมอ่าง เจยานนท์ ถวายปูน 1,000 บาท ร่วมสร้างมหาเจดีย์ 2,000 บาท แม่ครู 300 ยิ้ม 200 นะคะ ของยิ้ม 200
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ มีเอก มีวัน คนละ 100 นะคะ เอกวัน พ่อกบ แล้วก็พ่อกบแตงโม ก้านยาว คนละ 100
ขอบคุณครับ
แล้วก็มีนาคน้อยกับขาเหียนนะคะ คนละ 100 น้องหญิงนะคะ ค่ะ มีแค่นี้เนาะ อันนี้ก็นางสาวสิริกร แก้วเหลานะคะ พร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์ 1,000 บาทนะคะ เพิ่นร่วมบุญมา สาธุค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่รับต้นผ้าป่านะคะ พร้อมกับคุณมงคลชัยนะคะ เพิ่นมามื้อนี้
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้โชคได้ลาภ ได้โชคได้หมาน ได้สามตัวพร้อม
ต้นของ กทม. ตัวนี้ครับ กรุงเทพมหานคร
จากกรุงเทพมหานครเนาะ
มงคลชัย
โอ้ย อันแต่กี้ลาวมาบวชเนาะค่ะมาบวช
ครับผม
บัดนี้ก็ชีวิตก็ดีขึ้น เพราะว่าปู่ลาวก็เบิ่งแยงลูกหลานคือเก่า
ครับผม
ค่ะ ถ้าพูดจริงทำจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รับรู้นะคะ ค่ะ เพิ่นก็ขอปู่ อ้อนวอนขอปู่ เพิ่นก็ ปู่ก็เที่ยวซอยเรื่อยนะคะ ได้ฮอดรถคันหนึ่ง <laughs> บางหนึ่งอันนั้นวะ
ครับ
ค่ะ บัดนี้ขอใหม่เด้อมื้อนี้ ค่ะ บัดนี้สินิมนต์ปู่ให้ค่ะ โอ้
สั่งเลย
สั่ง
ข้อยว่าสิลงจากร้อยอยู่ ไม่ได้แสน บอกอยู่เลยว่าตาต้อง
นั่งบอกกับบ้านเลขที่ครับ นี่ว่ารถเนี่ยมันบอก
ที่จะ 0 5 0 70 ไปบอกแค่สองตัว
เรียกรถมันมาสามมาจอดอยู่ยังออกกันอยู่เนาะ
แต่
มีบ่มี
พ่อขาขอขันหน่อย ขันสักขัน
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ชีปะขาว ปู่ฟ้า ปู่ภูมิ ปู่บุญ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง นิมนต์รับขันปัจจุปัจจัย ต้นผ้าป่าที่ลูกหลานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างถวายของ
ไม่รู้ว่าปู่จะเข้า
โปรดภัยลูกหลาน
เตรียมไม่ทัน
ห่วยว่าถือว่างบ่ว่างก็ถึงเรื่อง
ครับปู่
ห่วยว่าถือแปลจักบุญ บุญบ้านนี่
ครับ ปู่ได้ถอนไปแล้วปู่
ห่วยบ่ได้ถอนได้แก่ไม่ขี้แย่อีหลีได้เรื่อง
ครับ ครับ
เออ เรื่องว่าปู่ตาปู่คือพระเขาปู่ผู้ปู่บุญคุณก็คือเจ้าขันเจ้าบ้านเจ้าของ สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้เป็นมื้อสันวันดี วันนี้เป็นวันที่ 6 มีนา 2567 ลูกหลานได้ร่วมแรงร่วมใจกันนำต้นผ้าป่ามาถวายองค์ปู่ตาพร้อมกับปู่ชีพระขาว เลขที่ 998 เลขที่ 998 ได้ยินไปเริ่ม
ได้ยินแล้วครับปู่
เออ สำหรับมื้อนี้ เออ พากันเฮ็ดบุญ แล้วก็เอากลองยาวมารำถวาย โอ้ย นางรำมาผู้งามเถอะเด้อ เมื่อเร็วเถอะเนาะ บ่ได้เห็นจื้อผู้สาวเลย
งามอยู่ครับปู่
ข้าแต่รับหูรับตาเต้นเริ่ม
ครับ
ขนาดรับตาเต้นยังฮู้จักว่าเขาผู้งามรู้เลย
ครับปู่
คนมันขลังทำไรเริ่ม
ครับปู่
มันขลังมากขลังคักขลังเลยเริ่ม
ครับ
ว่ามันขลังไกลเด้อ เออ มื้อนี้ลูกหลานหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงนามร่วมบุญมา เออ เป็นบุญหลายเนาะ เป็นบุญใหญ่ เออ คือได้พากันเฮ็ดกันสร้าง รำถวายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับมื้อแลง ยาวหน้าฮ้าน ว่าซั่นว่า
ครับปู่
ห่วย เรื่องมึงเงินให้คือผู้สาวหน้าเวทีบ่ล่ะเรื่อง
ยังบ่มีครับปู่
เรื่องขายไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ติ๊บไม่มีเลยเนาะ ยืมน่ะ
ครับ
กระเป๋าแห้งเลยยืมน่ะ
เบิดทุกบาทแล้วปู่ เฮ็ดอันต้น
โอ้ย เฮ็ดต้นน่ะ
ครับ
เมื่อนี้ยืมถือชื่อของเจ้าของบ่โกนมาใช้เนาะ
มื้อรุ่นปู่ให้บุญแล้วกันครับ
โอ้ย ยืมไม่ได้เท่านั้นเนี่ย สิให้บ่เนาะ ยืมบ่ได้ ยืมบ่เนาะ
ให้คือเก่าล่ะปู่
แต่ว่ายืมน่ะ
ครับ
ทำข่าวว่าบ่มีเด้อ
ครับปู่
ยังมายังอยู่
ครับ
ถ้าเบิ่งเรื่อง ถ้าเบิ่งบ่เชื่อ
ครับผม
ผู้ใดมือกล้องนี่นั่งแต่โง่
แม่นอยู่ปู่ เสียปู่
ต้องเก็บภาพ เก็บภาพบันทึกไว้เด้อ เด้อแต่โง่เด้อ
โอ้ ป๋าเปครับ ป๋าเป
ลองเบิ่งแล้ว ป๋าเรื่องลองเบิ่งแล้ว
ภาพได้บ่ปู่ ลอย
คันได้เกือบน่ะ ใจง่ายเด้อ ยืมบอกให้เด้อ บ่มันธรรมดาได้เนาะ เออ เอา พอรับต้นเงินต้นผ้าป่าซะก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออ เอาไปจานมากก็ได้อีนั่งนักน้อย มันสิลงทับหัวเจ้าของได้ อันนี้นางสาวสิริกรแก้วเหลา พร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์ มือโขกมือดาบมือโขกมือหมายมือดึงมือแห้งเด้อลูกเด้อ ร่วมสร้างร่วมแปลง พร้อมกับ ร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่ตา เมื่อคู่ของรอยยืมของรอยนางบุญชิงบอก
ครับปู่
เออ ดวงจำปาพร้อมครอบครัว จากมหาสารคาม ยืมเอาไปยืม
เอาละครับ
ว่าเนื้อว่ามันจะบ่เหลือหน่อยมันแปลกแท้เนาะ
ย่านปู่เมื่อยนะปู่
โอ้ย ยืมก็ทำทายขอยืมบ่มีเมื่อยดอกยืม มันเต้นแข่งกันไปอื่นไปผู้ใดคือเท่าเหือกแค่เพราะว่าถูกบ่ได้หรือ
เต้นบ่สู้ปู่ดอกครับ
อู้ ภาษายืมเนาะคือปะจิ๋วคือปะจิ๋ว
ครับ
คือกูจำไม่ได้กูจำทั้งกูโดดทั้งเต้นสวยยืมเงินค่าเต้นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
สวยงามบ่เริ่ม
สวยงามครับ
อู้พอว่าพอออกมาคือหัวหนาวจังสิพอออกคักก็นี่
สุดก็งามครับเต้นก็งาม
แม่นอยู่ อ้าวให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริญจะเริ่ม อันนี้นั่งกิจพิพัฒน์ชาญเด็กร่วมบุญมาเอาง่ายง่ายเอามือโขกมือราบมือโขกมือหมางแล้วลูกเด้อมันได้ผูได้คนรับเฝ้าเริ่ม
ครับปู่
จากเข้าเขียบบอกนางโบโกดเนาะพร้อมกับนั่งรอหน้าบอกรถจะหน้าบอกว่ามันรอหน้า
รจนาครับ <laughs> ผมเขียนเร็วอ่ะปู่
รถจะหน้าแล้วก็นุ่งรัก นะคือ รวมบุญมากฝากทั้งคองเขียบบอกแล้วน้องลูกเนาะเอาหางมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกจะเริ่มจะเริ่ม
ครับนี่ของลูกครับ
อันนี้เขียบบอกขอกราบคารวะอีพ่อเมื่อเรียนจะมาคุมเชิงว่าใช่
<laughs>
เขียบบอก
ครับ
จะเต้นหน้าห้างมาตอนเย็นน่ะ
เออ
หรือจะมือจะอินักปัทมาวาไรตี้
<laughs> ได้ครับ <laughs> ครับ
เต้นหน้าห้างนะถ้าไม่เต้นหน้าห้างพ่อไม่เกิดตึกนะ
<laughs> สาธุ
ว่ามือแรกก็คือให้รู้เด้อเขียนว่าขั้นเกิดบอกไปกินพ่อกับไหนจัก19
ครับ
บาทแล้วลูกเด้อ
สาธุครับผม
ให้คนได้ถือกลางเอามือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยรู้หรือมือแห้ง
ครับ
เอาไปอยู่มา แหวนบุ่มอยู่เนาะตรงไงไป ผู้ใดเริ่มไปคือโชคไปคือใคร
ครับ
ข้างของผู้ใดข้างของผู้ใด
แตงโมจ้ะปู่
แตงโมครับปู่
ปะโช ว่ามันหางว่าวเนาะ
ครับปู่
ลูกหลานชื่อร่วมบุญมาหลายคือเขียนเรื่องนำเดี๋ยวพ่อจะนำไปพิจารณารายชื่อนะลูกนะ ได้เบิกบุญทุกคน ร่วมมาช่างแตงโม แตงโมกันได้เฮ็ดต้นร่วมคือพอว่าฉันเอามือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวย อ่ะโคกไม้โคกไม้นำด้วยแล้วลูกเด้อแต่เป็นห้องโค้ห้องไข่ก็คือกลัวแม่บอก ได้เคยได้ทานได้กินได้ท่านก็คือได้ยืม
ครับปู่
ทุ่มแล้วก็คือแกผู้ตาเขาถวายลูกด้วยยืม
ครับ
อันทุ่มคือแกเยอะเพราะมือตรงพร้อม มาทั้งนี้บอกว่า
จ้ะ
มาเอาตรงน้อยก้อนถือคอตรงไง
<laughs>
โอ้อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
จ้ะปู ชอบมาเลย
อันนี้นอชอชอบมาเริงห่าง5,000 บาทนางอ่อนคือถึงคำร้านร่วมบุญมาเอามือโขกมือดับมือโขกมือไม้ดูหรือมือแห้งแล้วลูกเด้อหางมือจะเริ่มจะเริ่มทำมาขาขึ้น มาอีนักก็คอยแต่ว่าป่วยคือมือตรงเมื่อไงโรงครับ โอ้ มาขับมาเนี่ยไถอะไรคือได้เก็บไปทางไหนคือ
ครับปู่
อันนี้ของเฮียมบ่เฮียม
ครับ FC ครับปู่
เบิ่งดู เบิ่งดู บอกของว่าของเดิมดูบัด
ครับ
ปะโถ เบิ่งดู เบิ่งลูกหลานดู ให้นั่นนะว่าจงให้พ่อแล้วลูกแล้วพ่อทำงานหนักอีหลีเด้ บ่ได้คือลูกหลานลูก
ครับ
ปานหางวาวพุ่นเด้อ
หางวาว
นี่แหละลูกหลานร่วมกินร่วมทานร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง บ่ได้ไปกี้ไปปล้นผู้ใด เรื่องลูกหลานเขาร่วมบุญมา
ครับปู่
เขาได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานด้วยเมตตาจากองค์ปู่ท่าน ปู่คือพระขาวเด้อ คือเก่าเก่าเป็ด ได้ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกินร่วมทานสร้างมหาเจดีย์ ขอให้ลูกหลานที่มีรายชื่อรายเสียงที่ร่วมบุญมา ผ่านมาทางช่องยิ้มหรือแตงโมหรือบักเขืออีกเนาะ หลายผู้หลายคนให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานให้มีอายุวรรณะสุขะและก็พละพร้อมเด้อลูกเด้อ งวดสิมานี่ จะถืกเลขว่าจึง
ครับ
วันที่ 16 บอกลูกหลานก็จะเห็นพ่อเต้นบ่ล่ะ พ่อเต้นงามบ่
งามครับ
พ่อโยกขึ้นจักนิ้วเรื่อง
ไอ้ข้างหนึ่งนิ้วหนึ่ง ข้างหนึ่งกำกำปั้นครับปู่
ได้ทั้งหน้าดิ
หาแล้ว
หาหยังล่ะ
50 จ้ะปู่
บ่แม่นเด้อ
510
50
510 ครับ
50
50 ครับ
โชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อ เพิ่นก็บ่คักปานนี้บ่ได้จ้ะ เด้อ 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 ตายบ่ตายกูก็ตายอยู่เด้อ เนาะ อ้าว อันนี้ของผู้ใดเนี่ย
มงคลชัยครับ
ดูก่อน อันนี้ของนายมงคลชัยเนาะ นายมงคลชัย ศิริรัตน์ ศิรารัตน์ พร้อมกับนอโท นุจจารี อินทชุก เอา
ขันจ้ะปู่
ใช่จ้ะ ว่ามันคือบ่มือขัน ขันอยู่ม่วงลงบ่ มาทางนี้ เดี๋ยวจะดูตัวเลขให้ นายมงคลชัย ใช้หนวดทึบเกิดเยอะ ว่าฉันพอบอก
ครับปู่
วันนี้ใช้มาอีหลีได้ 40017
ครับ
40017 40017 ฟังอีกครั้งนะ 4001 7 แต่มันขาดตัวหนึ่ง ตัวหน้าไปไหน ตัวหน้าให้เอาเลข 9 ใส่ 9 400 017 9 4 0 0 1 7 เฮ็ดหยังก็ต้องให้มันมีเก้า เก้าด้านหน้า มันจั่งจะดีเร็วเด้อ
ครับ
เก้าหน้าเร็วเด้อ
ครับ
ถามว่านายมงคลชัยเป็นยังไงบ้าง งวดสิมาจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานนะ พอเป็นหยังคือบ่ได้พ่อสิให้
สาธุ
เอาไปมื้อนี้ฉันก็มงคลชัย
ครับปู่ มื้อนี้ก็เอาปู่
เอาไปมื้อแกว่าสิได้เต้นสักวันเรียกว่าเต้นพ่อไม่ให้นะ
ครับปู่
อย่าไปใกล้เด้อ มันเหยียบตีนเด้อ มันก็อื่นเต้นควงขึ้นจากใจ คือนี่คือดีนี่ไปของกูหมดกูนี่ ง่ายกุ๊บเลย
อ้วน อ้วน ปู่ม่วน
แม่บอกบักมงคลชัย
ครับปู่
เออที่มาเป็นเฒ่าแก่บ่ปู่งวดนี้
คักแค่เหรอ มงคลชัยน่ะ
ครับปู่
พ่อกะสิเฮ็ดต้มผ้าป่ามาคือเก่านั่นนะ
ครับ งวดหน้าได้จักแสนหนึ่งปู่
เดี๋ยวจะแค่เอาหยังหน่อยก็ดอกกระเดือจะมันคือพ่อเถอะ
บ่ผมสิถวายปู่แสนไหมปู่
บ่ ร่วมขังมหาเจดีย์ก็คือเดี๋ยวเบิ่งก็เยอะว่ามันจะถึงเวลาเบิกบุญได้เท่าไหร่
โอ้ บ่ปู่สาธุ
ถามว่ามงคลชัยจะเบิกบุญได้เท่าไหร่งวดที่สิมาว่าที่16จะได้ขึ้นต้นผ้าป่าร่วมขังมหาเจดีย์เนาะ
ครับปู่
เอ้า เบิกได้ทุกระดับมงคลชัย
สาธุปู่
ได้17แท่ง
17แท่ง
ครับปู่
เริ่มได้17ได้หลายเกือบรู้
ครับปู่
ได้17ก็ลูกเด้
ครับปู่
อมงคลชัยเบิกบุญได้17แท่งงวดนี่เริ่มงวดนี่เริ่ม
สาธุปู่
ครับ
ครับปู่
โอ้เพิ่นบวชได้หลายก็ได้เดี๋ยวมาถามมหาเจดีย์
อืม
เจดีย์กับเจดีย์รุ่น19ยอดนั่นละ
เจดีย์ก็รุ่น 19 ยอด
ครับปู่
แต่ว่าได้19ได้17 นั่นคืออะไรเริ่ม17แข้ง
หืม ครับ
แต่ว่าได้17เริ่ม
ครับ
งั้นไปขายผักเป็นเงินได้รู้หรือ ขายน่ะได้17น่ะเอาไปขายเป็นเงินเป็นคำได้เอามาขายมหาเจดีย์รุ่น19ยอดเข้าใจยัง
ครับปู่ ครับปู่
ให้นายมงคลชัยพร้อมกับนอสอนุจารีมือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยเนาะ
สาธุ
อย่าว่าเดี๋ยวมากกว่าหรือบอกลืมเพราะว่าถึงมากกว่ารุ่นมึง
<laughs>
เอามือคือว่าได้เอาค่าเก่งหนาไว้คือบอก
โอ้สาธุปู่
คือว่าได้ให้ตื้อปูจากให้พอพ่อขึ้นไว้คือไว้ว่าให้พ่อจังไว้บ่มงคลชัย
สาธุให้ยกปู่ให้ผู้ละครึ่งเลยปู่
มือแรงน่ะ
ครับปู่
อีหรือบอก
อีหลีปู่ผมบ่
แต่ว่าเขาเปิดในแถลง2 ทุ่ม พ่อจะขึ้น2 ทุ่มครึ่งได้บ่
<laughs> ได้อยู่ปู่
เอาก็คือขั้นคือ ขั้นกะโอ้พอคือจะเริ่ม
ครับ
สาธุปู่
เริ่มเปิดจังไรเริ่มได้อึ้งขาพอเริ่ม
ลูก <laughs> ยังไงติปู่เลย
ครับบริษาครับปู่
ใช้หูไปคือพอเบิ่งจะเริ่ม
ครับ
สาธุ
มงคลแค่เบิ่งครึ่งว่ะ
ครับปู่แบ่งครึ่งปู่
2 ทุ่มครึ่งว่ะ
ครับปู่
เอาก็คือมือแรง เอาแบ่งกับมาคู่เด้อผู้จากกับมาคู่แบ่งครึ่งคนละ 19 คนละ19
ครับปู่ สาธุปู่ครับปู่
สาธุครับ
19 เนาะมือแรง
สาธุปู่
สาธุ
ได้เริ่ม
ครับปู่
ครับปู่
สา
แบ่งครึ่งกับมือคู่คนละ19 19เด้อเอามงคลชัยจัดไปจัดเร็วแล้วก็จัดด่วนเนาะหมดยังลูก
สาธุ ครับปู่
หมดแล้วเนาะ
จ้ะปู่
เอาลูกร้านรวมบุญมามือนึง นอชกาญจนาให้เชียงมัน ร่วมบุญกับปู่ตาคือพื้นปูนทางเข้าวัดหอปู่ตา997เจ้าข้าคุณอย่าเริ่ม
ครับ
เอาให้นั่งกาญจนา ให้คือวัง มือโขกมือแรกมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ร่วมเพื่อถนนหนทาง
จ้ะปู่
เปิดทางไว้น้ำ อันนี้ของผู้ใด
ลูกเอาเสียเอกอะ
อันนี้ของอีนางกองก่อยพร้อมกับบอกเสียเอกอยากขอโชคขอรับขอโชคขอหมายคือพ่อจะไปเกิดที่ด้านหน้าเวทีจะไปเอาไปให้ปู่ตาและแม่ครูและอันนี้ขายคือทำการบอกเสียเอกคือหายรู้บอก
ครับปู่
หายเรื่องอ่ะ
ครับ
เอาตัวเดียวยิ่ง
ครับ
เอาครึ่งๆนะใจไม่ใจใจไม่ใจใจไม่ใจ
ครับปู่ ใจครับปู่
ใจช่วงไหนบอกมาเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ครับปู่เที่ยง
ยังไม่เข้าเรื่องมันคือหาข้อโฆษณาของปู่เรื่อง
สิได้ไปซื้อพวงมาลัยเด้อปู่
ว่ามันคือมาได้เชียงอยู่บ่เชียงไป
จ้า สั่งเขาไว้
ชิเก้า
19
ฟันช่องตัดไปได้ว่า มันคือบ่ท่านมันคือบ่ท่านบ่คือ
สั่งเขาไว้เด้อปู่
ช่างมาเลยแต่ว่าจะเชื่อเขาเรื่องหรอกมันคือเป็นเรื่อง โอ้ยพอว่าชิบเก้าว่าเมืองโหเที่ยว ชิบเก้าเที่ยงมันก็เป็น12เรื่องเนี่ย
เที่ยง12 เลย
เที่ยง 12
โอ้ยไปขอเที่ยงกับ12น่ะเยี่ยม
12
อีติปู่
ไอ้นี่ก็เที่ยงบ้านไหนว่ามา12
แม่นอยู่ปู่
แม่จ้ะเที่ยง
12 นาฬิกา มันก็เที่ยงน่ะ แม่ว่าสั่งบอกเที่ยงมันขอเที่ยง
ก็ลง ก็ลง 19ไปแล้วปู่
19น่ะมันของตาย
ของตาย
ตาย
แต่ว่าเที่ยงน่ะมันของปืน ปืนเรื่องเลย
โอ้ย
มันนั่นคือเรื่องมาครัวจะบอกหลวงข้าวบอกถึงกินบอกข้าวแล้วถึงเนี่ยก็ ถึงเมื่อหอกูตาเนาะ เมื่ออย่างหูจักปื้ม
ครับ
ด่วนมา
หูจักเพราะว่าพอถึงเมื่อหอกูตาง่วงหนัง
ย้อนหยังครับปู่
เมื่อแล้วก็ถึงมากคือเก่า
ครับ
เมื่อเอาอาวุธรับ
โอ้ปู่สิเมื่อเฮาบ่ตาบ่ปู่
เป่าชุดแม่
เนี่ยเที่ยงนี่บ่ปู่
ก็คือเมื่อเชียงแล้วเป่าชุดแม่ชุดพอก็พุ่งกับมือ ก็หอกูตา
ครับปู่
แม่คู่ลืมไปได้จังได้ พ่อน่ะมือไหนมือสำคัญคักคักใจที่เขาเก่าพ่อก็ถึงกลับไปเอา กลับไปแล้วพ่อก็ถึงมา คือว่าเก่ง ไปว่าโดนแบบเยี่ยม แป๊บเดียวกันมา
ครับปู่
ท่านเทืองกูหรอก
ครับ
ท่านเทือง
ท่านยืนบ่ปู่
เฝ้าไปเฝ้ามาเฝ้าไปเฝ้ามาเร็ว
ครับเรียบร้อยปู่
ยังก็เยี่ยม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยบ่
ครับขึ้นรถสตาร์ทรถไปหาปู่แล้ว
โอเคลงหันเมื่อคู่
สตาร์ทตัวไปถ่ายเย็นๆแล้วปู
แม่ครู่เอา500
อร่อย
เดี๋ยวเวลาอยู่ปู
500 จ้าพลเร็วๆ บอก เร็วๆ ว่าหูจักหัวกูจ่าเก่าเก๊กเก๊กเก่ากระปื๊ก ปื๊กเดือม
ครับปู
บอกตัวอันอื่นก็เอาคือของแขกเพราะเอา แต่คืออย่าง มากลัวเร็วๆ พ่อไปขอพ่อเร็วๆว่าค่ะ
ไม่กูสิ
ก็คือเป่าคนนั้นมันคือมันคือ
เรียบร้อยแล้วปูเรียบร้อยไปสิ
200
ไป200ปู
โอ้ยก็ยังว่า500 500
500นี่เนาะ
500 500คือปัญญาปลอมเลยหน่อยเพราะว่าเธอคือเอาเก็บให้บักเงือกเรื่องมือเรื่องมันได้แข็งบื้อหัวแข็งมาคู่ว่าแข็งบื้อมือรางวัลอีกพอบ่
ครับ ครับ
โอ้ยบักเงือกมันได้แข็งบื้อบ่ แข็งอ้อมกว่ามือแข็งหาน่ะ
ครับ
ว่าแต่ถ้าคิดว่าคือพ่อคือได้ร่างบื้อได้
ศักดิ์สิทธิ์ครับปู
มันก็กิน
บัดนี้มือได้แข็งบื้อพ่อคือให้กิ๊บ
ครับ
ให้ครับปีกับมือเลย ให้ขึ้นนึกขายคือเขากัน ให้รางวัลนี้ไปเลย900 900 917 บาท ให้เงินไปเลย917 บาทหมดเรื่องดิ
มือแรงนี่สิปู
917พอให้เงินไปเลย นี่ฉลองรางวิวแขนวิวนั่นดิ
ครับปู
ไก่รางวัลเขาหมดเรื่องนี่917เนาะ
ครับปู
อ้าวแค่นี้นะ อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับสาธุ โอ้ตามไม่ทัน
โทรศัพท์ไปใส่เครื่องยามป่วยก็ป่วยพร้อมกัน
ผมลงสตาร์ไว้เนี่ย
มันบอกสุดยอดเลยสุดยอดเลย
อิหยัง แบบ 200 เป็น
ครับ
แม่ตอนเที่ยงจัดไป
หมดล้าน
200ก็เท่าไหร่800
กลับหมดบ่
ครับเบิด800ลงไป19ตัวเดียว
เก้าเกียรติ
ที่ไปลง
เอา
ให้ค่า หมอลำเนาะครับเนาะค่าติดหมอลำว่าซั่นว่าให้ยิ้มว่าซั่นว่า19ครับผมอย่าลืมนะครับเรื่อง19แล้วก็ ผู้ถามว่าพอยกมือตัวไหนเห็นบ่ยิ้มว่าซั่นว่าครับถ้าเป็นนี่ ยิ้มเห็นในว่ามันปูยกตา เอามือยกขึ้นข้างนึงแล้วก็เลขไอ้กำกับปันกำปันนึงเนาะครับเนาะยิ้มว่ามัน10แล้วครับปูก็เป็น9910ครับตีไปเลข910เนาะครับเนาะแล้วก็ปูให้ทิศมงคลชัยครับ ทิศมงคลชัยนี่ ครับทิศมงคลชัยนี่ครับ ขอบาขอบนกับปู่คันแม่นมีโชคมีหมานครับสิแบ่งครึ่งกับปู่คันแม่นได้200,000ก็สิแบ่งปู่ครับคนละแสนว่าซั่นว่าครับก็ขอให้อ้ายเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานขอให้สมหวังสมมาตรปรารถนาทุกประการเนาะครับเนาะปู่ให้ทิศมงคลชัยพร้อมมื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งพร้อมกับวันที่16พร้อมเด้อครับเด้อให้17นำไปเอาทองขึ้นมาได้17แท่งแต่ว่าไปขายได้19บาทเด้อครับเด้อเอาทองขึ้นมา17แท่งแต่ว่าไปสร้างพระมหาเจดีย์19ยอดว่าซั่นว่าเอาทองขึ้นมาได้17แท่งสำหรับของทิศมงคลชัยครับผมแล้วก็ ครับ ปู่บอกว่าเย็นนี้จัดด่วน917แล้วก็97นะครับเนาะปู่บอกว่าปู่สิเฝ้าไปหอปู่ตาซั่นเฝ้าด่วนๆว่าซั่นว่าครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อครับมื้อแลงครับพ้อกันหน้าฮ้านเด้อครับเด้อ FC บ้านไกลเรือนเคียงครับหมอลำสามสไตล์มีพอนิสัตที่ต้องการพร้อมกับแม่ครูหอมหวนนะครับเนาะครับอยู่ บ้านดอนผู้ครับตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหรือว่าหอปู่ตาครับก็มี FC มาหลายครับมื้อเช้านี้ครับพร้อมกับโรงทานครับบ่ว่าจะเป็นทั้งคุณแม่ ร้านขายข้าวสารร้านส่งข้าวสารอยู่ทั้งอำเภอศรีสงครามนะครับเนาะอำเภอศรีสงครามและก็ อาซ้อนะครับเนาะอาซ้อครับ โบอาม่าครับอาม่ากับอากงนะครับเจ้าของปั๊มน้ำมันบางจากทั้งอำเภอหนองหานครับนำกับข้าวกับน้ำมาร่วมบุญทุกบุญนะครับเพราะว่าเพิ่นมีโชคมีหมานสองงวดซ้อนนะเด้ครับอาม่ากับอากงครับเพิ่นก็ได้นำมาอยู่เป็นประจำมีงานใดเพิ่นก็มาร่วมมาซอยตลอดครับพร้อมกับพ่อหาคุณพ่อหำแล้วก็แม่ประไพครับได้นำไข่ครับ50แผงแล้วก็พร้อมกับพริกนะครับเนาะมาเฮ็ดโรงทานครับผมแล้วก็ ปู่ตาเฮาหรือว่าแม่ครูหอมหวนครับปลาทู100แพ็คครับผมปลาทู100แพ็คนะครับเนาะแล้วก็เจเฮียนนั่งขายเฮียนนะครับเนาะครับเจเฮียนครับบักแตงสวนหนึ่งครับผมที่เฮ็ดโรงทานมื้อนี้ครับบักแตงจริงนะครับเด้อบักแตงจริงครับก็ขอให้ FC สายบุญครับได้บ่ว่าจะเป็นปลาทูว่าไข่หรือว่าพริกหรือว่าเขือครับ บักเขือแล้วก็บักแตงไปแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับอย่าลืมครับ10 910ครับผม17มื้อแลงนี่ก็มีครับแนวทางมื้อนี้ครับมี19 510 910 10 17 19 97แล้วก็นะครับเนาะแล้วก็17แล้วก็10ขอรอครับวันที่16มีนาคมพ.ศ. 2567อย่าลืมนะครับเด้อครับ ครับมื้อนี้พี่นิดสาธิตต้องจันทร์เฮาก็มาร่วมแห่ผ้าป่าฟ้อนใส่กลองยาวพร้อมนะครับเนาะครับอาจจะให้ FC ได้ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับไปสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆก็ขอขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านเด้อครับเด้อที่แม่ครูเฮ็ดเพลงลงไปแล้วครับก็มี FC แฟนเพลงหรือว่าทาง FC ครับเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับก็ขอให้บุญบารมีที่มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันเนาะครับเนาะก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันนะครับเด้อวันที่16 10คล910ครับราคา17 19 90ครับผมสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ